สวัสดีครับ กิจกรรมวันวิสาขบูชาที่วัดสะแก หลวงปู่ดู่ พระคาถามหาจักรพรรดิ พระเกจิอาจารย์ชื่อดัง ของอยุธยา กำลังทำพิธีสวดมนต์นะครับ ที่วัดสะแกนี่นะครับผม ทั้งปวง เทวดาทั้งหลายทั้งปวง วัดสะแกนะครับผม ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวง ความสุข